สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Strike Vector วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตไบค์ที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุดในปี 2025 อย่าง KTM RC 390 รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว ความแม่นยำและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากประเทศออสเตรีย ที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งสายสนามและสายถนนจริง ๆ การกลับมาครั้งนี้ของ RC 390 ไม่ได้มีแค่การปรับดีไซน์แต่ยังมาพร้อมกับอัปเกรดใหม่ที่ให้ความรู้สึกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความสะดวกสบายในการขับขี่ที่เหนือระดับ ทำให้หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือมินิซูเปอร์สปอร์ตที่ดีที่สุดในคลาส 400 ซีซีเลยทีเดียว สำหรับปี 2025 KTM RC 390 มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดี่ยวขนาด 399 ซีซีแบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 44 แรงม้าที่รอบเครื่อง 9,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 37 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน การตอบสนองของคันเร่งดีขึ้นมาก ด้วยระบบ Ride by Wire ที่ปรับปรุงใหม่ทำให้การส่งกำลังนุ่มนวลแต่ดุดันในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นขึ้น และลดแรงสะท้อนเมื่อเชนเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์ของ KTM ที่ดุดันแต่ฟังเพราะเหมือนเสียงจากรถแข่งระดับโปร ระบบกันสะเทือนก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น โดยในรุ่นใหม่นี้ใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับจาก WP Apex และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับค่าความแข็งได้ ทำให้การควบคุมในโค้งมั่นคงและตอบสนองได้แม่นยำมากขึ้น เฟรมถูกออกแบบใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วยให้รถทรงตัวดีขึ้นทั้งในทางตรงและโค้ง ส่วนระบบเบรกนั้นก็ไม่ธรรมดาเพราะติดตั้งดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์จาก BIPP และระบบ ABS แบบ Cornering ที่สามารถทำงานได้แม้ในขณะเอียงรถเข้าโค้ง เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่อย่างมั่นใจ เรื่องของเชื้อเพลิงและอัตราสิ้นเปลือง KTM RC 390 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 28-30 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถสปอร์ตที่ให้พลังขนาดนี้ ถังน้ำมันขนาด 13.7 ลิตรช่วยให้สามารถขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ส่วนด้านความสบายและการออกแบบภายในก็ได้รับการพัฒนาใหม่ เบาะนั่งถูกออกแบบให้กระชับแต่ไม่เมื่อยแม้ขี่ระยะทางไกล ตัวแฟริงได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง MotoGP ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ในส่วนของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อก็ไม่แพ้กัน หน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน KTM MyRide ได้ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมเพลงโทรศัพท์และระบบนำทางได้ โดยไม่ละสายตาจากถนน และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Street และ Track ที่ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบ ABS ให้เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนสำหรับราคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาทในตลาดไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งหมด สรุปแล้ว KTM RC 390 รุ่นปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างความแรงเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ลงตัวที่สุดสำหรับสายสปอร์ตยุคใหม่ ใครที่ชอบความเร็วความแม่นยำและดีไซน์สุดล้ำรถคันนี้คือคำตอบที่คุณไม่